สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เราอยู่ที่หน้าเทศบาลเมืองศรีสะเกษค่ะ เทศบาลเมืองศรีสะเกษเริ่มประดับไฟแล้วก็ประดับดอกไม้แล้วนะคะคุณผู้ชม วันนี้ 25 ธันวาคมค่ะคุณผู้ชม ก็จะประดับประดาตั้งแต่วันที่ 25 วันคริสต์มาสนะคะ ไปจนถึงช่วงปีใหม่เลยนะคะคุณผู้ชม ท่านใดที่ผ่านมาในเมืองศรีสะเกษนะคะ อย่าลืมแวะมาเที่ยวชมนะคะ แล้วก็แวะเช็คอินถ่ายรูปสวยๆที่หน้าสำนักงานเทศบาลเมืองศรีสะเกษค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมเดินไปดูนะคะว่าสวยงามขนาดไหนปีนี้มีธีมที่เป็น ประดับไฟนะคะ แล้วก็มีดอกไม้ต่างๆนะคะ แล้วก็มีโมบายสวยๆด้วย เดี๋ยวไปดูกันค่ะคุณผู้ชม อากาศกำลังดีเลยนะคะช่วงนี้ นี่ค่ะคุณผู้ชมที่นี่เมืองศรีสะเกษนะคะ เมืองศรีสะเกษที่หน้าสำนักงานเทศบาลเมืองศรีสะเกษจังหวัดศรีสะเกษนะคะ ได้ประดับไฟนะคะ แล้วก็ตกแต่งด้วยดอกไม้ต้นคริสต์มาสนะคะ ต้นดอกไม้หลายๆชนิดนะคะ สวยงามเลย แล้วก็ประชาชนมานั่งพักผ่อนหย่อนใจ แล้วก็โดยเฉพาะมาถ่ายรูปสวยๆอยู่ณที่นี้นะคะ เปิดวันนี้เป็นวันแรกค่ะคุณผู้ชม สวยงามที่สุดเลย หน้าเทศบาลเมืองศรีสะเกษนะคะ สำนักงานเทศบาลเมืองศรีสะเกษได้ประดับดอกไม้แล้วก็ประดับไฟไว้ต้อนรับเทศกาลแห่งความสุขที่กำลังจะมาถึงค่ะคุณผู้ชม ปีหน้า 2025 ค่ะคุณผู้ชม Happy New Year สวัสดีปีใหม่ 2568 ค่ะ สำหรับปีหน้าที่ใกล้จะถึงนี้ ช่วงนี้เทศกาลแห่งความสุขนะคะ แต่ละที่ก็ประดับประดาอย่างสวยงามค่ะคุณผู้ชม ส่งความสุขให้กันและกันนะคะ สำหรับท่านใดที่มาที่เมืองศรีสะเกษค่ะ คุณผู้ชมอย่าลืมแวะมาเที่ยวชมแล้วก็มาถ่ายรูปเช็คอินที่นี่นะคะ ในเมืองศรีสะเกษแล้วที่ศรีสะเกษเราก็จะจัดงานปีใหม่สี่เผ่าไทยด้วยนะคะ คุณผู้ชมวันที่ 26 ธันวาคม 2567 จนถึงวันที่ 2 มกราคมว่า 4 มกราคม 2567 ค่ะ คุณผู้ชม นี่คือบรรยากาศของเมืองศรีสะเกษค่ะ ช่วงนี้สำนักงานเทศบาลเมืองศรีสะเกษนะคะ ได้ประดับตกแต่งบริเวณด้านหน้าสำนักงานเทศบาลเมืองศรีสะเกษนะคะ ให้เป็นจุดถ่ายรูปเช็คอินนะคะสำหรับท่านใดที่มาเมืองศรีสะเกษนะคะ อย่าลืมแวะมาที่ตรงนี้นะคะ ถ่ายรูปสวยๆกันค่ะ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ